สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจใต้ฝายนะ ที่มีน้ำเซาะเข้าไปใต้แผ่นปูนนะครับ ก็กั้นหายใจพร้อมกันแล้วมุดลงไปเลยครับทุกคน เราจะมุดเข้าไปใต้แผ่นปูนหนาๆอย่างนี้นะจะเป็นโพรงเข้าไปลึกประมาณ สองถึงสาม เมตรได้ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมืดๆแบบนี้นะจะมีปลาอะไรมาซ่อนอยู่บ้างนะปลาที่เราเจอ ตอนนี้ก็เป็นปลาตองกายนะครับปลาตองกายนี่มันชอบอยู่ในที่มืดๆแบบนี้นะทุกคน แต่เราไม่ได้จับนะ เพราะว่าไม่ใช่ปลาเป้าหมายของเรานะครับ นี่คือปลาเป้าหมายของเราวันนี้ครับเป็นปลากดเหลืองนะ จะอยู่ข้างในโพรงเล็กๆครับทุกคน ข้างในที่มันลึกสุดเลยนะ อยู่กันเยอะมากเลยเยอะแยะทุกคน แบบนี้ก็ต้องยิงตัวที่มันใหญ่ที่สุดนะ เลือกจัดเลยแบบนี้เผื่อฟุกได้สองแต้มนะทุกคน นี่คือเสียงของปลากดเหลืองมันร้องนะครับ แล้วเราก็ได้สองแต้มจริงๆด้วยครับ เฮ้ยฟุกมากเลยนะ ยิงตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งครับ ปลากดเหลืองสายแกงครับ สายนี้อร่อยเลยนะ